ชัดๆเลย
เออกล้องอย่างนี้หน่อยค่อยชัด
<laughs> อ๋อ isuzu dmax ปีอะไรเนี่ย รถปีอะไรเนี่ย
ปีอะไรวะ
2000เท่าไหร่2007 2008ป่ะ
อืม
เนี่ย
หรือว่าก่อนมาไอ้ตัวแมดีแมป
อืม
ก่อนมาไอ้นั่น
ออยท่อออยรั่ว
รูกระสุนน่ะ
ท่อออยรั่ว นี่รั่วประจำนะท่ออีซูนี่รั่วแทบทุกท่อเลยนะ ท่อเหล็กเนี่ยที่เป็นแป๊บเนี่ย ไม่ค่อยทนเท่าไหร่นะ
อืม
จริงถ้าเกิด แต่ก็นี่ก็ใช้น้ำยาหล่อเย็นตลอดนะ ใช่ป่ะไม่เคยเติมน้ำใช่ไหม
อืม
เออ โอเค โห ลองดูไหมล่ะ ลองเดี๋ยวลองเสียบท่อให้ไปสุดเลย
อืม
นะ
อืม
เอาให้สุดเลย
มีทางเดียวแล้ว
เออโอเคโอเค แล้วก็รื้อเปลี่ยน เชื่อม เช็คอีกทีรั่วหรือไม่รั่ว อยู่ไหน ดีครับ นี่นะครับ ตอนแรกปกตินี่เติมน้ำเข้าไปนี่รั่วออกท่อเลย ท่อรั่วเป็นรู อันนี้แก้ปัญหาด้วยการ ยัดท่อเข้าไปสุด ทากาว อยู่ใช้งานได้ แต่ยังไงก็ต้องรีบซ่อม สรุปวิธีแก้ปัญหาก็คือดันท่อเข้าไปให้สุด ดันไปตรงจุดที่รั่วนะครับ โอเคน้ำไม่ไหลแล้ว ใช้งานชั่วคราวไปก่อน เพราะเจ้าของรถต้องการไปวิ่งงานนะครับ